อ่ะมาดู
มึงก็เขียนสองคนเล่ย
เอ อแบบถ่วงน้ำหนักในที่นี้นะครับ สูตรโอ้โหยาวเหยียดไม่ให้จำแค่นี้พอจำข้างล่างครับ
ไม่ติดเลย
จำเป็นอ่าพี่ใช้เป็น sigma w
ยูทูบแบบว่ากูทำได้ตัวเดียว
xi ส่วนด้วย sigma w นะครับ w ในที่นี้เขาเรียกว่าหน่วยกิต
เฮ้ย
ไอที่เกรดของเรา อันนี้มีหน้าที่คืออย่างเดียวเอาไปใช้คิดเกรดของพวกเรานะครับอ่ะแล้วก็ x ก็คือเกรดที่เราได้ เกรดที่ได้แต่ละวิชา
ยาวเลย
เออ
โอเคครับ อ่ะรอเสร็จไปเป็นไรครับ อ่ะเรียบร้อยนะ ตอนนี้เราอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว โอเค
อยู่ในห้วงอวกาศ
จัดทั้งหมด อ่ะเสร็จแล้วนะต่อ
กูยังไม่ใช่ห้วงอวกาศเลย
ดราก้อนแบบนั้น
เกรดแต่ละวิชา
น้อยแล้ว
เริ่ม ข้อที่หนึ่งเนี่ยวิชา
ไอ้ก้าพากูดูดบล็อก
ตัวเวทไม่เสร็จเลย
ตามนี้ โอ้ยช้า
ไอ้ก้าพากูดูดบล็อกมาเมื่อกี้
เอ้ ยอ่ะภูมิใจเปิดไมค์โลกเดี๋ยวเรา
ไอ้เหี้ยมากเลย
ตามมือตี
มาคิดเกรดกันภูมิใจ
เสร็จละ
เสร็จแล้วนะ เริ่ม
โอ้
มา
จะเลิก
หน่วยกิตกับรายวิชา ในที่นี้เขาถามว่าอะไรเกรดเฉลี่ยนายตะวันได้เท่าไหร่
ใจตัวเอง
ก็ขึ้นสูตร x bar เท่า sigma เลยนะ w i x i ส่วนด้วยเลยนะ sigma w i ปะ
ใช่
sigma w หน่วยกิตอ่ะเริ่มอ่าในที่นี้พี่ขออย่างนี้ก่อน ขอเหยียบไปไกลๆก่อน ขอตีช่องเพิ่ม หน่วยกิตเขาเรียกว่าตัวแปรอะไร x หรือ w ลูก หน่วยกิตเมื่อกี้เขียนได้แล้ว
X X
คืออะไรครับ
X
ดับเบิลยูครับ
w ครับ เอ่อผลการเรียนคือ
X
X
x i เนาะอ่ะเพราะฉะนั้น w คูณ x i อ่ะแต่ละช่องตีเพิ่มได้นะ ตีช่องเพิ่มได้อ่ะคูณคูณเลยคูณ คูณเข้าไป
คิสซี่
คิกซี่
ก็ไม่ชวนเพื่อนเล่นเกมลูก
ผมเล่นคนเดียว
อย่ากุ้ยลูก
โดนดี
อ่ะคูณเลขหนึ่งคูณสี่ยากมาก
เล่นกันใจดีนะ
ได้เป็นเท่าไหร่ภูมิใจ
สี่ครับสี่
เอ่อต่อ ศูนย์จุดห้าคูณสามจุดห้า หนึ่ง
หนึ่งห้าจุดสองห้า
โอ้โห หยาบเลย
หนึ่งจุดเจ็ดห้าครับ
ต่อครับ เท่าไหร่ครับ
ศูนย์จุดแปด
สองคูณสองจุดห้าได้เป็นเท่าไหร่ครับ
หก
โอ้ ยากเลย
ศูนย์จุดแปด
หก
อ่ะเดี๋ยวเราภูมิใจคิดก่อน
ศูนย์จุดแปด
ห้าครับห้าครับ
ต่อครับ หนึ่งจุดห้าคูณสาม
เจ็ด
เก้า ดูก็รู้ว่าเก้า
สี่ สี่จุดสองห้าครู
สี่จุดห้าครับ
สี่จุดเจ็ดห้า
รวมกันให้หมดครับ อ่า ช่องนี้ เขาเรียกว่า sigma w i จะได้
โดนฉกโดนฉก
ซิกมาบิวาย
จะได้ จะได้ขี้เกียจแทน
อ้าวไอ้เหี้ยไปลงตอน
เท่ากับ สิบ สิบสี่
เก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสี่
สิบห้าจุดสองห้าครับ
โอเค สิบห้าจุดสองห้า ดูหน่วยกิตด้วย อ่า sigma w i รวมกันทั้งหมดกี่หน่วยกิต
วานอนจัด
หน่วยกิตของเรา
มึงโอ้โห
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่
กูมีเลขอยู่สองอัน
กี่หน่วยกิต
ห้าจุดครับ
ห้าเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นพี่ได้ละ สิบห้าจุดสองห้า หารห้าครับ
ไอเจมาแล้ว
เจ
อ่ะตัดเหลือเท่าไหร่
เจเดินไปไหน
ได้เกรดเท่าไหร่เนาะ
เจตัวเล็กนะไอ้เหี้ย
นั่นเจหรืออาร์ตอะ
ได้สามจุดศูนย์ห้าครับ
สามจุดศูนย์ห้าครับโอเคครับได้แค่เกรดสามครับน่าสงสารเขานะครับ
ขอโทษครับพี่
โอเคครับ
ดูนี่มันเกี่ยงเกี่ยงกันไม่อยากได้เลยอ่ะ
ทำไมอะ
ไม่รู้ถามไม่กล้า
กล้าอีกแล้วเหรอวะ
เกี่ยงกันเลยนะ
โอเค
มันบูลลี่มัน
เสร็จยัง
บูลลี่เพราะว่าไอ้อาร์ตตัวสูงร้อยสามสิบวะ
อืม
ใครบอกอาสูงร้อยสี่สิบไอ้สัส
เยี่ยมึงขี้บุหรี่เพื่อนเหรอมึงขี้บุหรี่เหรอ
อาสูงร้อยสี่
เสร็จยัง
พี่รู้ป่ะไอ้กล้าแม่งได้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 แผลแผลประทับจากผมอ่ะ
สิบ
ดี
ไหนขอชม
หายอ่ะ
หาแล้วนะ
หายแล้ว
จะได้จำ
ไหนไหนไหน
จะได้จำเพื่อนอ่ะเสร็จแล้วนะ
ยังเตะเตะรอยลูกบอลเนี่ย
ต่อครับ
คือไงไม่ทำอะไรมา
ถัดมาตัวอย่างโลกอ่ะเกรดอ่ะคราวนี้พี่ย้อนสอนกับพี่ให้เกรดมาโลก
เต็มละม่วงเลย
เขาบอกว่าคะแนนเฉลี่ยของวิชาสอบเคมีหกครั้ง
ไซแอมซิง
คือสามสิบสองถามว่าปลายภาคคือเท่าไหร่อันนี้คือทำย้อนกลับ
ไซ
ทำย้อนกลับอาเกียเฮาส์
เจ้าเฮาส์
ได้เป็นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ขอก๊อปสูตรก่อนเนาะ
มึงอะโง่
เกียวเฮาส์
มึงมีหนึ่ง
ชอบสำเนียงพี่วะ เกียวเฮาส์
ไอ้กล้ายิ้มใส่ช้าเลย
เจีย
โอเคเพราะฉะนั้นพี่ได้ว่าคะแนนที่สอบได้เขาเรียกว่าเป็นอะไรก่อนลูก
เฮาส์
เป็นตัว W หรือ X
โอ้ยขอเด้อหกสิบห้าแล้วอ่ะ
W หรือ X ตอบ
เท่าไหร่นะหกสิบห้าแล้วอ่ะ
เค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  ของมึงเท่าไหร่
เรียนสี่ชั่วโมงไหมเหรอ
X
แปดเปอร์เซ็นต์
เออ คะแนนที่สอบได้คือ
เหลือแปด
x น้ำหนักน้ำหนักคือ
เหลือแปด
อะไร
เออ W
W ครับเพราะฉะนั้นพี่ได้เป็นอะไรนะ W คูณด้วย xi ตีช่องเพิ่ม
อะไรเนี่ยมีวันเสาร์เหรอ
โอ้ยเออ
อ่ะ คิดต่อ
วันศุกร์ ฮะ ตารางเรียนเสริม
อะไรอ่ะ
โห
วันศุกร์
เรียนเพิ่มอีกเหรอ
อืมก็ที่กูบอกไง
ส่งนี้เหรอ ส่งนี้เหรอ
เอเลเวลแมทกับฟิส
เอเลเวลอะ
กับคันไอ
โอ้ my god
ดีครับดีครับ
เสริมช่วงไหนอะ
ไม่เรียนหรอก
ฮะ
เสริมช่วงไหนเช้า หรือเย็น
ต่อ
เย็น
เช้าเหี้ยเลย
คูณ
เช้า
ตีห้า
อยู่ได้เป็นเท่าไหร่ครับเชิญ
เอาเผื่อแบบทบคาบอะไรอย่างเงี้ย
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องนะตอบติดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลย
แซ่บจัด
น่าจะเป็นที่มันแบบหนักอะ
กูว่าเอเลเวลมันก็เรียนแบบ ครูในโรงเรียนป่าวะ
ครูพี่โฟก
ครูพี่เฟิร์ส
คือไงพี่ไม่ไม่นับเปอร์เซ็นต์หรอหรือว่าอะไร
เออใช่คูณไปปกติเลย
ครูพี่หมู
เฮ้ยสมองหมูสมองหมู
อ่าสาม แปดสิบครับ
นี่ก็ยังมีประโยชน์
สามร้อยแปดสิบต่อครับ
ประโยชน์เหี้ยไม่มีแล้ว
สองร้อยเก้าสิบสาม
กูก็หวังว่ามีประโยชน์
ครับ
ร้อยหกสิบ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
สองร้อย สองร้อยยี่สิบสองร้อยเจ็ดสิบแล้วก็
ฮะสองร้อยเจ็ดสิบเหรอ
เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยว้
บ้าแล ว
แล้วไอ้ปาล์มแซ่บแลมจัดไปถ่ายรูปใครไม่รู้แล้วบอกว่าไอ้ภูมิ
แปดร้อยสิบหรือเปล่า
อ๋อมันมีคนนึงโคตรเหมือนอะไหนไหน
เออเออเหี้ยเหมือนไอ้ภูมิจริง
แปดร้อยสิบครับ
ไหนใช่ตัว
เอาไปสามสิบ A เนาะอ่ะ
แล้วก็สามสิบเอ
เออที่ไอ้แม็กข้างถนนบอกที่ภูมิบอกว่า
รวมกันทั้งหมดครับ หูปาก
หืม
โอเค
ปาล์มแซ่บแลมจัด
อ่ะรอ
ภูมิไหนบอกกลับบ้าน
ไอ้เหี้ยเหมือนจริงอะ
ได้เป็นเท่าไหร่
น่าเกลียดจัง
รวมกันทั้งหมดนะอ่ะซ้ำกัน
ได้รูปพี่จิ๋ว
โอ้ รุยครับรุย
ลุยฟลัส
ไอ้ก้าพี่เขาบอกว่าถ้าติดมหาลัยพี่เขาจะพาไปตีกะหรี่
หืม
ที่อะไร
เราเรา
พี่จิวเนี่ย
ฮะ
พี่บอกพี่รู้แหล่ง
ฮะ
พี่เคยบอกผม
ใช่พี่ไอ้ไอ้ที่จริง
เสียระบบอีกแล้วโอ้จบละ
เออ พี่เคยบอกผม
กู
จบละ
ต่อไอ้เหี้ยเดี๋ยวลงก่อน
โอเค อ่ะต่อ
มึงต้องตัดคลิป
โอ้แย่ละ
เดี๋ยวไอ้ปันอิทธิกรมันรู้เยอะ
ไม่อะเดี๋ยวไอจุกเฉยไปต่ออ่ะเดี๋ยวนายวิทย์อ่ะ
พี่นั่งลากไอ้ก้าไว้นะ
ต่อเสร็จยังรวมกันได้ไหร่ครับเกียร์เขา
เบนเซม่า
ศูนย์ห้า
อ่ะรวมก่อน
พี่ดูเบนเซม่าครับผม
สองพันสามร้อยหกเก้า
ไม่แต่ว่าแค่สองนิ้วไม่ใช่เหรอ
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่
สองสามหกเก้า
ใครเอาไปหางานมันอันนี้ทำทำวันไหนวันจันทร์เหรอ
สองสามหกเก้าเหรอ
วันนี้
ทำไมมันมีหกเก้าด้วยอะลูก เดี๋ยว
เกียร์เฮามันคิดเลขไงวะ
หรือว่าพี่เพชร
สองพัน
เกียร์เฮาไม่เห็นเลขตัว เอ เป็นเลขเก้าชัวร์เลยพี่
โอ้จบแล้วอันนี้ สามสิบ เอ ลูก
นั่น
พันหนึ่งร้อยป่ะตรงนี้เป็นเท่าไหร่ สองร้อยได้เป็นเท่าไหร่นะแปดสิบเป็นหกร้อยป่ะ ได้เป็นพันเจ็ด
ร้อย
พันเจ็ดพันเก้าเปล่า
พันลำ
เอ้ยสองพันเปล่าพันเจ็ด พันเจ็ดกับอีกสามร้อยหกสิบพันเจ็ดสองพันหกสิบหรือเปล่า
เฮ้ยเขาจะตัดสแตนนะเว้ย
พันแปด
สองพันหกสิบหรือเปล่า
ใช่ครับ
ของใครอ่ะไอจีใคร
โอ้คิมมัว
แพทย์สยาม
ไอจีแพทย์สยาม
อ่าต่อครับเสร็จแล้วคะแนนสอบ
สี่
Sigma ดับเบิลยู ไอ อ่ะภูมิเออไม่ใช่ภูมิใจผู้ผิดเกียร์เฮาส์รวมเลขกัน กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
พี่โรงเรียนพี่อยู่เนี่ย
หก
ไม่ไปไม่
อยู่ริมเหมือนเดิมอ่ะ
ร้อย
เข้าใจ หนึ่งร้อยโอเคครับเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ดีนะ stand อยู่ริมสบาย เวลาคนมาคนเยอะๆก็ลามไปข้างๆต่อได้
สนุกนะ
ต่อมาไปดูต่อหนึ่งร้อย
กูไปดูไอ้นิปปอนนะ
วันไหน
วันประตูวันแรกอะ
สามสิบสอง
มันก็ต้องไปทุกคนบอกว่าวะ
ไม่มันแค่ตอนเชียร์บอล ไอ้นิปปอนมันแข่งบ่ายสองนู่น
ฮัลโหลครับพี่
มีมีแข่งวงโยด้วยเหรอ
อ่ามาส่งของ
ไม่ได้แข่งวงโย
อยู่ชั้นสามเหรอ
ครับพี่
ลิฟต์ลิฟต์ใส่ใช่ไหม
ฮะ
ให้พี่ขึ้นไปลิฟต์ลิฟต์ไหนลิฟต์
ลิฟต์กลาง
ริมข้างหน้าครับ
ข้างหน้าไอ้ตัวตัวใสหรือว่าตัวข้างใน
เรียบร้อย
ตัวใสครับ
มีสองตัว
หืม
ตัวใสนะโอเค
ไม่ใช่
หืม
พี่กำลังขึ้นไปค่ะ
ไม่ใช่
ฮะพี่นั่นตัว
โอเค
ตัวใส่แม่งบริษัท
แลบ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 
นั่นแหละพี่นั่นแหละ
เออพี่พี่อยู่ใต้เล็บแลบหนู
อ่า
ขึ้นขึ้นลิฟต์มาเลยครับ
และตรงกลางลิฟต์ตรงกลาง
ขึ้นลิฟต์ตรงกลางขึ้นลิฟต์ตรงกลาง
ลิฟต์หน้าอาหารญี่ปุ่น
ลิฟต์ใสอะถูกแล้ว
หน้าอาหารเกาหลี
ลิฟต์ลิฟต์ทางเข้าอะครับ
ลิฟต์ใส่ลิฟต์ใส่อยู่แล้ว
ถูกแล้ว
ลิฟต์อาหารเกาหลีครับพี่
ทางเข้าตัวใสใช่ไหมไม่ใช่ตัวข้างในใช่เปล่า
ใช่ใช่
ตัวใหม่ตัวใหม่
ลิฟต์ลิฟต์ตัวอาหารเกาหลีอะครับพี่ร้านตรงข้ามร้านอาหารเกาหลี
โอเคโอเคพี่โอเคค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะค่ะ
เฮ้ยครับพี่
เออมาต่อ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 มา
ออกไปรับเองด้วย
ศูนย์ตัดศูนย์ตัดนะอันนี้พี่ใช้วิธีการตัดกระจาย ใช้ดึงออกเวลาตัดต้องตัดกระจายนะอ่ะแล้วก็สิบอยู่ข้างล่างพี่ย้ายขึ้นไปคูณจะได้คิดเลขง่ายๆอ่าเพราะใช้ได้เป็น
เอาเขาตัดกระจาย
สาม เอ บวกกับอะไรนะสองร้อยหกอ่ะเกียร์เฮาลบเลขใหม่ลง skill การลบเลขของเรา
โดนนะเกียร์เฮาโดนนะร้อยเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่เกียร์เฮา
ร้อยสิบสี่
นี่โดนนี่
หารด้วยเลยนะ สาม เอ ป่ะ
เอเท่ากับ
ย้ายไปหาร A เดียวได้
เอาแล้วเกียร์เฮาคิดเลขยากอันเนี้ยมึงโดนแน่มึงโดน
สามสิบสี่จุดหกกว่าๆไม่รู้
สามแปดครับ
สามแปดเลยเหรอเฮ้ย
นี่ ดราก้อน
ไม่ใช่กูไอสัตว์
let's go
เพื่อนกูคิดเลขเป็น
อ่ะ A ได้สามแปดเอ่อโอเค มันถามแค่กี่คะแนนก็ตอบเท่านี้ครับ สามสิบแปดคะแนนครับ
เกียร์เฮาไม่กดเครื่องคิดเลขไอ้เหี้ยเหี้ย
จบครับ อย่าบูลลี่เพื่อน
กล้าก็กดกดปิดแล้ว
เสร็จยัง อ่ะรอตีอ่ะไปถึงแล้วครับเขาบอก
อันนี้อันนี้ตั้งใจ